ค่ำคืนแห่งความภาคภูมิใจ เตรียมพบกับข่าวดีที่วงการบันเทิงไทย ต้องจารึกเมื่อพูห์ กฤติน พาเวล และลูกหมีปัญญาพัฒน์ ซอนญ่า ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ HOWE Rising Icon Award สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา ตามเวลาในข่าว นิตยสาร HOWE Magazine นิตยสารชั้นนำของเมืองไทย ได้จัดงานฉลองครบรอบ สิบสาม ปีอย่างยิ่งใหญ่ ณ ห้องแกรนด์ฮอลล์ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม ชั้น สอง ไบเทค ไบเทคบางนา ภายในงานมีการมอบรางวัล HOWE Award สองพันยี่สิบห้า เพื่อเชิดชูเกียรติบุคคลผู้ทรงอิทธิพลและประสบความสำเร็จในหลากหลายวงการทั้งธุรกิจและบันเทิง และแล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงเมื่อ พูห์ กฤติน พาเวลนเรศ และลูกหมี ปัญญาพัฒน์ ซอนญ่า สรันพัฒน์ ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ HOWE Rising Icon Award สองพันยี่สิบห้า รางวัลที่มอบให้แก่บุคคลที่มีศักยภาพโดดเด่น เป็นที่จับตามองและมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในวงการบันเทิง รางวัลนี้มีความหมายมากกว่าแค่เกียรติยศส่วนตัวเพราะยังเป็นการตอกย้ำถึงคุณภาพของคอนเทนต์ไทยที่สร้างสรรค์โดย Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายใต้การดูแลของพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยา และพี่เอส วริศ ไวยเจรนัยที่สามารถผลิตผลงานคุณภาพเข้าถึงใจผู้ชมได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นด้านบทการผลิต หรือการแสดงจนสามารถสร้างชื่อเสียงในระดับสากลได้สำเร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาเหล่านี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสามารถและความมุ่งมั่นสามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จได้จริงๆ คุณคิดอย่างไรกับความสำเร็จของพวกเขา คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาได้รับรางวัลนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย